สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน มาวิเคราะห์เหรียญคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เหรียญบิทคอยน์ในมุมมองของช่อง bts Official กันนะครับ ครับ บิทคอยน์คือสกุลเงินในรูปแบบของดิจิตอลนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ ไม่มีใครเป็นเจ้าของบิทคอยน์ไม่มีรูปร่างนะครับ และไม่สามารถจับต้องได้ เหมือนธนบัตร หรือเหรียญเงินบาทบิทคอยน์ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ด้วยกลุ่มนักพัฒนาเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ตลอดจนบริษัทใหญ่ๆทั่วโลก โดยระบบของบิทคอยน์ถูกรันโดยคอมพิวเตอร์นะครับ ของผู้ใช้งานทั่วโลก โดยใช้ระบบซอฟต์แวร์ในการถอดสมการคณิตศาสตร์นะครับ บิทคอยน์ถือเป็นสกุลเงินแรกของโลกที่ถูกเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับ อะไรทำให้บิทคอยน์แตกต่างจากสกุลเงินทั่วๆไปนะครับ บิทคอยน์สามารถใช้แทนเงินสด ซื้อสินค้าออนไลน์ อาจคล้ายกับระบบซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปนะครับ ที่ใช้บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตซื้อนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ความพิเศษของบิทคอยน์ที่เป็นตัวช่วยให้มันเป็นที่นิยมคือมันถูกควบคุมแบบกระจาย Decentralized กล่าวคือนะครับ ไม่มีสถาบันการเงินไหน สามารถควบคุมบิทคอยน์ได้ ซึ่งนั่นทำให้ผู้คนที่เลือกใช้บิทคอยน์ส่วนใหญ่ สบายใจเนื่องจากแม้แต่ธนาคารก็ไม่สามารถควบคุมบิทคอยน์ได้นะครับ ใครเป็นคนสร้างบิทคอยน์นะครับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ผู้ใช้นามแฝงว่าชาโตชิ นาคาโมโตะนะครับ เป็นผู้พัฒนาบิทคอยน์ซึ่งเป็นระบบจ่ายเงินที่อ้างอิงอยู่บนการถอดสมการคณิตศาสตร์ โดยจุดประสงค์ของเขาคือ การสร้างสกุลเงินที่เป็นอิสระจากรัฐบาล และธนาคารกลาง สามารถส่งหากันผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และมีค่าธรรมเนียมที่ถูกมากๆนะครับ ใครเป็นคนพิมพ์บิทคอยน์นะครับ ไม่มีใครสามารถพิมพ์บิทคอยน์ได้นะครับ เพราะมันเป็นสกุลเงินที่ไม่สามารถจับต้องได้เหมือนกับธนบัตรที่ถูกพิมพ์โดยรัฐบาล ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้สอดคล้องกับจำนวนประชากร และมันมีกฎเกณฑ์ในตัวของมันเองนะครับ ในขณะที่ธนาคารกลางบางประเทศ สามารถที่จะพิมพ์เงินได้เอง เพื่อกู้วิกฤตหนี้และหนี้แห่งชาติ หรือประกาศอ่อนค่าเงินของตัวเอง แต่บิทคอยน์นะครับ ถูกสร้างขึ้นโดยเป็นเหมือนกับไฟล์คอมพิวเตอร์ โดยกลุ่มนักพัฒนาอิสระที่ใครก็สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ การจะผลิตบิทคอยน์ขึ้นมาได้นั้น ต้องใช้วิธีการขุด โดยใช้คอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่บนเครือข่ายที่จัดวางไว้ให้เท่านั้นนะครับ โดยเครือข่ายนี้ยังสามารถที่จะใช้เพื่อช่วยในการ จัดการการโอนเหรียญบิทคอยน์ให้กัน ซึ่งหากจะเรียกแล้วมันก็คือเครือข่ายของส่วนตัวของบิทคอยน์นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ เป็นที่มาของบิทคอยน์ในมุมมองของช่อง bts Official นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ